คุณสมศักดิ์เทพสุทินครับแถลงการจับกุมเครือข่ายยาเสพติด คือเครือข่ายนายโล่งแซ่ลียึดทรัพย์ไว้ได้ 2,428 ล้านบาทดูกันต่อเรื่องของยาเสพติดนะครับมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปมากจริงๆ จับทีไรก็ได้มูลค่าโดยเฉพาะการไปตามยึดทรัพย์สิน เป็นพันล้านกันทุกรอบทุกราย นะน้อยครั้งครับที่จะเป็นหลัก10ล้านหรือว่าแค่100 ล้านนะครับวันนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินครับแถลงการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดซึ่ง แหมไม่น่าเชื่อ นะ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องพัวพันกับทุนจีนอีกไหมนะครับนะชื่อเครือข่ายนี้คือเครือข่ายนายโล่งแซ่ลี ยึดทรัพย์ไว้ได้ 2,428 ล้านบาทครับไม่แน่ใจเป็นเครือข่ายจีนด้วยไหมนะครับ แต่ฟังคุณสมศักดิ์วันนี้ที่ห้องประชุม นะครับ มัคควานรังสรรค์สโมสรทหารบกนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับพร้อมกับนายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการปปส.ได้แถลงข่าวการปราบปรามเครือข่ายยาเสพติด ของนายโล่งแซ่ลี ยึดทรัพย์กว่า 2,400 ล้านบาท และก็กิจกรรมการขายทอดตลาดนะครับรายโมเดลการ์ตูนทองสินค้าแบรนด์เนมต่างๆที่ยึดมาได้เนี่ยนะครับมูลค่า 63 ล้านบาทครับ คุณสมศักดิ์เนี่ยบอกว่ากระทรวงยุติธรรมตั้งเป้าจะดำเนินการยึดทรัพย์ ในคดียาเสพติดร่วมกับสำนักงานปปส.ในปีงบประมาณปี 66 นะครับจำนวนถึง 100,000 ล้านบาทครับคือเครือข่ายมันใหญ่ยึดได้แต่ละทีเนี่ยหลักพันหลักหมื่นหลักร้อยอย่างต่ำ นะ ล้านบาทนะครับหน่วยเป็นล้านบาท โดยมีกรณีของเครือข่ายนายโล่งแซ่ลีสืบเนื่องมาจากวันที่ 30 ตุลาคมปี 64 ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่เนี่ยครับได้ยึดยาบ้ามา 7.9 ล้านเม็ดซุกซ่อนไว้ในรถบรรทุก10 ล้อ นะตั้งแต่ปีที่แล้วต่อมาตำรวจภูธรภาค 5 ก็ขยายผลออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องได้ 5 คนและก็สามารถติดตามจับกุมได้ 2 คนพร้อมกับตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่า 6 ล้านบาท จากนั้นที่สำนักปปส.ประสานงานร่วมกับตำรวจภูธรภาค 5 เลยครับแล้วก็ขออนุมัติหมายจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องคราวนี้ก็จับมาเพิ่มนะครับคราวนี้ก็จับมาเพิ่มเป็น12 รายจับมาอีก12 รายนะจับมาอีก12 ราย ก็รวมของเก่าด้วยก็ นะครับ2นะ2คน นะ2คนแต่ยังมีผู้เกี่ยวข้องนะครับยังไม่หมดนะ ก็เป็นแบบโอ้10 กว่ารายแล้วนะครับขยายผลไปมาก็อย่างน้อย14 รายแล้ว นายสมศักดิ์เนี่ยบอกว่าล่าสุด22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับปปส.ได้ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่อย่างเช่นตำรวจทหารฝ่ายปกครองเข้าร่วมกันปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นในพื้นที่9 จังหวัดครับรวม22 เป้าหมายปฏิบัติการครั้งนี้ก็สามารถจับกุมบุคคลตามหมายจับได้6 รายนะครับยึดทรัพย์สินแบบเจาะจงอย่างเช่นบ้านที่ดินรถยนต์รถจักรยานยนต์เงินสดอายัดบัญชีธนาคารและอื่นๆนะครับรอบนี้เนี่ย22 พฤศจิกายน 65เนี่ยครั้งเดียวเนี่ยได้203 ล้านบาทนะครับแล้วก็ยึดทรัพย์ตามมูลค่าเพิ่มนะจากบัญชีเงินฝากที่เกี่ยวข้องมูลค่าอีก 2,225 ล้านบาทครับรวมเป็นการยึดอายัดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับในรอบ 22 พฤศจิกายน 65 เนี่ย 2,428 นี่เครือข่ายใหญ่เลย นะมูลค่าขนาดนี้ นะครับ โอ้ผลการตรวจยึดอายัดทรัพย์สินในปีงบประมาณปี 66 เนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 22 พฤศจิกายนปี 65 นะครับคือปีงบประมาณของฝ่ายรัฐเนี่ยมันก็เหมือนกับการเปิดเทอมนะครับบางทีปีการศึกษา 51 สมมุติปีการศึกษา 60 ปีการศึกษา 65 มันก็จะกินเวลาไปถึงปี 62 เหมือนกันนั่นเป็น character ของการศึกษาแต่ว่าปีงบประมาณเนี่ยเขาจะตัดตอนตุลาคมถ้าเลยตุลาคมปี 65 มาเขาเรียกว่าปีงบประมาณปี 66 ทันทีนะครับเพราะงั้นผลงานที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับ พอเลยจาก 30 กันยายนขอไปเลยจาก 30 กันยายนพอเริ่ม 1 ตุลาคมเนี่ยเขานับเป็นปีงบประมาณใหม่ไปเลยนะครับเพราะงั้นก็เลยมาสรุปกันตั้งแต่ 1 ตุลาถึง 22 พฤศจิกายนปี 65 เนี่ยยึดทรัพย์นะครับทรัพย์สินของเครือข่ายยาเสพติดนายโล่งแซ่ลีมูลค่ากว่า 2,428 ล้านบาทนะครับ มีพาลีปราบยานี่ก็เป็นอีกแก๊งหนึ่งนะฮะพาลีปราบยา 745 ล้านบาทและเครือข่ายยาเสพติดรวมทั้งสิ้น 7,000 ล้านบาทครับนี่2เดือนนี้นะครับ2เดือนปาไป 7,000 ล้านบาท นะ นายวิชัยเนี่ยเปิดเผยว่านายโล่งแซ่ลีเป็นชาวจังหวัดเชียงรายถูกออกหมายจับคดียาเสพติดเมื่อ5ปีที่แล้วแต่หลบหนีครับไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านบริเวณสามเหลี่ยมทองคำแถวรัชฉานและก็ไปสร้างเครือข่ายส่งยาเสพติดเข้ามาประเทศไทยคือเรียกว่าไปอยู่ทุกกระบวนการทุก supply chain เนี่ยเขากุมได้หมดนะครับเพราะอยู่ตั้งแต่ต้นตออย่างไรก็ตามขณะนี้ตรวจสอบไม่พบมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องขบวนการดังกล่าวครับ นายสมศักดิ์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่า ส่วนผลการดำเนินการขายทอดตลาดสินทรัพย์อันนี้เรื่องอื่นแล้ว นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกันนั่นแหละสินทรัพย์ที่อายัดมาได้ครั้งก่อนๆที่มันมีอยู่ค้างอยู่จากเครือข่ายยาเสพติดของกองทุนป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดและทรัพย์สินที่ไม่เหมาะสมจะเก็บรักษาอย่างเช่นทองรูปพรรณ เก็บไว้ก็มีแต่ความเสี่ยงเพราะงั้นขายไปดีกว่า335รายการน้ำหนัก 6.912 กรัมนะครับ <coughs> ถามว่าน้ำหนัก 6.912 กรัมเนี่ยมันคิดเป็นกี่บาททองคำ454 บาทนะครับ นะช่วงนี้ก็บาทละเกือบ 30,000 นะประมาณ12ล้านบาทที่ดิน46แปลงประมาณ50ล้านบาทโมเดล32รายการประมาณ 300,000 ล้านบาทนะครับเอ้ยขออภัยไม่ใช่ล้านบาทแล้ว 300,000 บาทนะครับสินค้าแบรนด์เนมจำนวน20รายการประมาณ 300,000 บาทรวมทั้งสิ้น433รายการมูลค่าส่วนนี้ก็คือ 63,427,700 ล้านบาทครับ นี่งานปราบปรามยาเสพติดนะครับต้องมี นะต้องมาและมันสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า เครือข่ายยาเสพติดยังระบาดหนักแม้ว่าการประกาศว่าจะ จัดการทลาย โดยวิธีการต่างๆของรัฐบาลชุดนี้ ยังประกาศอยู่แต่มันก็ ยังได้เห็นได้ชัดว่า2เดือนที่ผ่านมา ก็ยังยึดทรัพย์สินได้จำนวนมากตามจับได้จำนวนมากคือเกลื่อนเพราะการผลิตเนี่ยมันง่ายขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีนะครับและการขนส่งก็ยิ่งง่ายขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีที่จะลำเลียงมาจากประเทศเพื่อนบ้านและผ่านไทย กลายเป็นแหล่งกระจายสินค้ากันไปแล้วนะประเทศเราเนี่ย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580